เอาสิ
Luke, why you so noob? Haha, just kidding.
You are so rude to me, bro.
I'm sorry, I'm just kidding. Are you okay? นายจะโทรกับฉันไหมล่ะ
ได้สิ แต่ถ้านายหยาบใส่ฉันฉันไม่โทษด้วยหรอก
เอาหน้าฉันสัญญาโทรกับฉันนะ
โอเค โอเค
โอเว่นฉันไม่อยากเล่นเกมแล้วว่า อยู่ไหมเนี่ยโอเว่น
ถ้านายไม่อยากเล่นเกมนายจะไปทำอะไรล่ะ
ไม่รู้ว่าคุยกับนายละมั้ง
ได้สิ ฉันก็เหงาอยู่พอดี
โอ้ฉันมาคนแรกอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีใครเล่นเลยเหรอ งั้นถ้าไม่มีใครอยู่ขอเล่นสักแป๊บหนึ่งละกัน เดี๋ยวค่อยไป ไหนบอกว่าไปนอนแล้วไงไม่เห็นนอนเลย
ก็เหงาอีกแล้วว่าอยากเล่นกับเพื่อน
อยากเล่นกับเพื่อนคนไหนอ่ะ
ก็เพื่อนรักเราไง
เราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนเธอรักคนไหนเธอไม่รัก
ไม่รู้สิ แต่เรารักเธอสุดละ
งั้นเราก็เป็นเพื่อนรักเธอเหรอ
ทูเพื่อนที่โคตรจะรักเลย
เป็นแค่เพื่อนรักเองเหรอ เป็นมากกว่าเพื่อนรักได้ไหม
มากกว่าเพื่อน ก็เพื่อนสนิทไหมล่ะ
ไม่เอาขอเป็นแฟนได้ไหม
ไม่รู้ดิ เอาจริงเหรอ
เออจริง
งั้นก็
ทำอะไรกันอยู่ไอ้พวกไก่
ๆไก่บ้านไทเลอร์สิแล้วอยู่ๆมาแย่งซีนเป็นไรเอ่ยไม่ได้คุยกับไทเลอร์แล้วเหรอ
ไม่ต้องยุ่ง
เอ้างั้นก็ออกไปค่ะไม่ต้องเข้ามาเนาะ
ก็ไทเลอร์นอนแล้วอะแล้วรู้สึกเหงา
งั้นนายก็ไปนอนกับไทเลอร์สิ
จะบ้าเหรอ
แล้วสรุปจะเป็นไหม
ก็ได้ เป็นก็ได้
โทรกันไหม
เอาดิโทรมาเลย
สรุปคือเขาเป็นแฟนเธอแล้วใช่ไหม
ใช่ ทำไม เธอกลัวเขาพูดเล่นเหรอ
อืมก็เขารักเธอไง
จริงเหรอหมาเด็ก
ทำไมอ่ะเธอไม่เชื่อเขาเหรอ
เชื่อก็ได้ อย่าทิ้งละกัน
เขาไม่ทิ้งหรอกแต่เขาอยากเจอเธอมากเลยนะ
เขาก็อยากเจอเธอเหมือนกัน
งั้นเธอรอเขาแป๊บหนึ่งนะ
ลิฟมาเหรอ ลิศเธอมาแล้วเหรอเธอมาไวจัง
เราขอเข้าไปได้ไหม
ฮะ เธอจะเข้ามาจริงๆเหรอ
อันนี้ห้องเธอเหรอ
อืม ใช่ เธอไม่ชอบเหรอ
ก็ชอบนะ แต่ชอบเจ้าของห้องมากกว่า
จริงเหรอ
อืม จริงๆ ทำไมเธอไม่เชื่อเราเหรอ
อืม เชื่อก็ได้
แม่แม่หวานกันจังนะคู่นี้
อีโอเว่นนายไม่ต้องยุ่งเลยนะ
อุ๊ปส์สงสัยโฮนี่เขาไปหวานกันต่อแล้วแหละ แล้วโฮละละไทเลอร์
ฮะ อะไรนะโอเว่น
อ๋อป้าไม่มีอะไรฉันพูดผิด
เมื่อกี้โอเว่นพูดถึงเขากับเราหรือเปล่านะ
ไทเลอร์ฉันไปนอนแล้วนะ มันดึกแล้วอะ
อ่า ฝันดีนะ
เช่นกันแล้วนายยังไม่นอนเหรอ
ก็กำลังจะไปนอนนี่ไง
นี่นายไปนอนพร้อมฉันเลยเหรอ
ก็ไม่มีใครอยู่แล้วอะฉันเลยจะไปนอน
อ๋ออ๋อฝันดีนะ
เช่นกันนะ ทำไมวันนี้โอเว่นไม่ชวนเราโทร
วันนี้ฉันได้คุยกับไทเลอร์ด้วย คิดถึงไทเลอร์